โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับบิ๊กแมตช์แน่นอนพี่เจเลือกเกมเวลา หกโมงเย็นเลยครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในกลุ่ม ซี นะครับทีมชาติเกาหลีใต้จ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับทีมชาติไทยรองจ่าฝูงนะครับเกาหลีใต้ชนะมาสองนัดรวดหกคะแนนเต็มเกมล่าสุดก็บุกถล่มจีนมาสามต่อศูนย์นะครับแน่นอนหลังจากล้มเหลวในเอเชียนคัพเนี่ยปลดเจอกันคริสมันนะครับแล้วก็ตั้งควางชุนฮงมาเป็นกุนซือขัดตาทัพแต่ว่าก็เรียกตัวหลักมาเต็มทีมนะครับนำโดยปหลังอย่างคิมมินเจจากบาเยิร์นตรงกลางเนี่ยมีอีแจซุงจากไมซ์ควางฮินบอมจากเรสตาเบลเกรดนะครับแนวรุกแน่นอนนำโดยกัปตันทีมซนเฮืองมินครับอีคังอินจากปารีสแซงแชกแมงนะครับกองหน้าก็โชกยูซุงครับหัวหอกจากมิดทิลแลนด์ครับในขณะที่ทีมชาติไทยลงเล่นมาสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มนะครับเราก็มีแพ้คาบ้านกับจีนไปก่อน หนึ่งสอง แล้วก็เกมล่าสุดคือการบุกชนะสิงคโปร์มา สามหนึ่ง มาซาทาดะอิชิอิก็เตรียมจัดทัพชุดใหญ่ก็ดูแล้วไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงจากชุดเอเชียนคัพเยอะนะครับประตูปฏิวัติเหมือนเดิมทางขวานิโคลัสทางซ้ายธีรทรนะครับคู่เซนเตอร์น่าจะเป็นพรรษากับเอเลียสหรือไม่ก็สุพรรณนะครับในขณะที่แดนกลางเนี่ยสารัตลงแน่ๆส่วนอีกคนวีระเทพหรือพีระดลนะครับก็ต้องเดาใจอิชิอิเลยครับส่วนแนวรุกก็มีสุภโชคชนาทิพย์แม่มาในทีมชุดนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงบดินทร์นะครับข้างหน้าสุภชัยใจเด็ดหรืออาจจะเป็นเจ้าแบงค์สุพนัทก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องดูการตัดสินใจสุดท้ายของอิชิอิครับการเจอกันในบอลโลกรอบคัดเลือกผลสุดท้ายต้องย้อนไปบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าแปด รอบคัดเลือกปรากฏว่าไทยเคยบุกไปเสมอเกาหลีนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ แต่ว่าในเกมในบ้านเกาหลีบุกชนะไทย สามหนึ่ง แล้วก็ผลล่าสุดที่เจอจริงๆในชุดใหญ่ครับก็คือเกมอุ่นเครื่องปี สองพันสิบหก เกาหลีใต้เบียดชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแน่นอนก่อนเกมเกาหลีใต้เป็นต่อไทยเราเยอะแน่นะครับเพียงแต่ว่าเกาหลีใต้เนี่ยถือว่าไปตกรอบรองในเอเชียนคัพแพ้จอร์แดนครับส่วนไทยอิชิอิมาทำทัวร์นาเมนต์แรกในเอเชียนคัพถือว่าโอเคนะครับทีมไปถึงรอบ สิบหก ทีมแล้วก็ไปแพ้อุซเบกิสถานมา หนึ่งสอง ครับคือตามหน้าเสือเนี่ยดูเหมือนว่าไทยเป็นรองเยอะนะครับแต่ว่าแม่คือเกมแบบนี้พี่เจตบอกเลยเชื่อในระบบของอิชิอิแล้วจะว่าไปตัวผู้เล่นไทยหลายคนก็ไปเล่นต่างแดนประสบการณ์ตรงนี้นำมาใช้ได้นะครับและเกาหลีเนี่ยต้องบอกว่าไม่ถึงกับเนี้ยบมากในเกมการแข่งขันถ้าเราดูในเอเชียนคัพที่ผ่านมาแถมเป็นกุนซือถัดตาทัพด้วยนะครับเกมแบบนี้กัดฟันวัดไทยครับพี่เจตมองว่าไทยแพ้เต็มที่สองประตูไม่เกินนี้แน่ๆนะครับให้เชียร์ทัพช้างศึกทีมชาติไทยเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย